หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ กี่วันนะ
เจอ
10 วันโอเค ผมห่างหาย10 วันเลยเหรอ โอ้โหไม่ได้แคสเกมนานขนาดนั้น โอ้ เฮ้ย ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเลิกการติดตามผม เพิ่งยกเลิก คลิปผมยังมาอยู่ อย่าคลิปผมไม่มา
หาชื่อโออยู่ กูหาชื่อโอไม่
หยุดไปไหนขอคุยก่อน โอเค แมปโหลดโอเคที่เรียบร้อย เสียงมันดังไปป่ะ
ว่าเขาบอกว่า เออ
นี่คือ VT7 อันนี้คือ VT2
หาโออยู่ให้
T2 T26 อ่ะ TZ โอ้ รถไถจากเยอรมนี
นะ โอเค
กระจอก อยากเห็นไทเกอร์ ไม่ใช่ไทเกอร์ว่ะ แต่คล้ายอยู่นะ
เราจะเขาจะแล้ว
เฮ้ยอันนี้เขาคันนี้อะไรที่ผมชอบ
เข้าไป
เป็นเนี้ย ขอหา ในเกมนั้น จะลุ่มนั้น โอเคครับ ต่อนะ
กูหาชื่อโอไม่เจอ
ผมจะดู ว่าผมจะมันมีไทเกอร์ไหม เฮ้ยไทเกอร์ไทเกอร์ หรือเปล่าวะ ใช่ไปใช่ไทเกอร์ป่ะ เฮ้ยขาอยู่แต่ไม่ใช่ อยากเห็นรถถังไทเกอร์ว่ะ
เออกูจำชื่อ ภาษา
นี่หรือเปล่าวะ
ภาษาหนึ่งก็
เฮ้ยคล้ายไทเกอร์อยู่นะ แต่ไม่ใช่ อยากเห็นไทเกอร์ว่ะ ในชีวิต ไม่มีไทเกอร์ว่ะ เฮ้ย World of Tanks เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย อย่านะ อย่าเลยแล้วก็ไทเกอร์มาให้กูดู นี่กูงอน
เอาเสร็จเอา จะเพลงช่วยแล้วเอา
ได้ มา เดี๋ยวบอกชื่อ โอเค
Stop คลิป
ไม่มีไทเกอร์
Stop คลิปเลย
โคตรเบื่อ มา ต่อเลยครับพี่น้อง วันนี้เราจะใช้รถถังอิตาลี ฝรั่งเศสอันนี้ รถถังอะไรวะ ที่ว่า เยอรมันกับ ประเทศอะไรวะไม่รู้จำไม่ได้ ประเทศจีน มีประเทศจีนด้วยว้าว ดูโซเวียต กรุงเบอร์ลิน บุกยึดกรุงเบอร์ลินแม่งเลย บุก ไปเล่นกันนะพี่น้อง
ค้นหาก่อนกูลองค้นหาอยู่นึง
อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง จะมานะครับพี่น้องแล้วก็มาปอกเปลือกครับถ้าไม่พอมันจะไม่ออกนะครับปีมันได้เรื่องเลยครับเดี๋ยวผมยังคมกันเลยครับ โอเคครับ มา เล่นกันเลยค่ะพี่น้อง ปกติคลิปผมมันน่าเบื่อไง ไม่ใส่ใจท่านผู้ชมเลย คลิปอาจจะเงียบไงก็เลยไม่มีอะไรทำไงท่านผู้ชม วันนี้เราจะทำให้กลับมาสนุกเฮ้ยหยุดนะไอหัวรถถัง กระป๋อง ปองแปงมากเลย <laughs> เฮ้ยนายก๊อปสีเหมือนฉันเหรอ ถ้าเกิด GM มาเห็นนี่ ดูเป็นฝาแฝดแล้วนี่ เอาไป ไว้ ใช้ความคิด ชนก้อนหิน เฮ้ยเจอเนี่ยไง นี่ไงนี่ไง รถถังเยอรมันเว้ยวะ รถถังเยอรมัน
ไม่เอาน้ำยาเดี๋ยวปลูกแน่
รถถังเยอรมัน อันนี้รถถังเยอรมัน ไปเลยครับพี่น้อง
กูหาอยู่ว่าไม่จริง กูหาอยู่
นี่ไง นี่มาช่วยแล้ว ตั้ง รถถัง อุ้ยอันนี้ เฮ้ยหนีไปไหนวะ หนีทำหอยอะไร โอ้โห รถถังคันนี้ใช้ได้ นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวก่อนที่เราจะเป็นศพ ก่อนที่เราจะเป็นศพของมันกัน เรามีแผนนะพี่น้องถ้าเกิดเราโดนยิง เรามีภารกิจของเราก็คืออย่าให้มันโดนอย่าให้มันยิง อย่าให้มันยิงเรา เฮ้ยกลัวมากเฮ้ยยิงกูแน่เลยอ่ะไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีภารกิจอยู่ภารกิจอยู่ หนี อันนี้มันคุมยากว่ะ มันขับเร็วเกินไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เรามีแผนที่ไม่โดนยิง เฮ้ยยังไม่โดนยิงเลยตอนเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงเลยเรา ฉลอง โอ้โหไม่ตายสักกะนัดเลย สุดยอดไหมครับพี่เนอะยังไม่โดนสักกระดอกเลยเนี่ย ดูดิภารกิจใช้ได้เลยนะเนี่ย รับเลย ลืบ ลืบ ลืบเปิดกล่อง เปิดกล่องเลย มาดูกันโอ้รับเลย เงิน ทีม เดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกรอบนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอใช้เวลาก่อนไหมเงี้ย เราไปเจอกันตรงหน้าเกมเลยครับพี่น้องมาถึงหน้าเกมแล้วครับพี่น้องใช้หมดเลย ใช้ของ โอเคครับเรามีภารกิจ คือ ต้องช่วยเหลือเพื่อน ภารกิจคือช่วยเหลือเพื่อน เฮ้ยนายเล็ดแข็งเนี่ยอย่านะอย่าทำนะ กูจะเป็นแท้งให้เอง แม่น้ำนัดดงนะ แม่น้ำนัดดง <laughs> เกาหลีเหนือ ไอ้พวกเกาหลีใต้เกาหลีเอ้ยเกาหลีเหนือนี่หว่าเกาหลีเหนือจะพยายามจะยึดเกาหลีใต้ปะวะ เฮ้ยมันเริ่มยึดแล้วนะ ช่วยยึดเร็วช่วยยึด เราจัดการมันอ๋อเดี๋ยวรอให้เพื่อนจัดการเอง ยิง ยึด ไม่ แทงให้เอง แทงให้เอง แทงให้อยู่ ฝรั่งเศส ยิงไม่เข้า ยิงเข้าเต็มตำ ปัง เป็นไงเราแบบ The Matrix อะ แล้วเราถูกยิงเรามีภารกิจช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนจริงปะโอ้ยไม่ได้วะ เฮ้ยเดี๋ยว เรียกไปเลย65 66แล้ว งั้นเร็วเร็วเร็ว ใครยึดวะ แต่กูรู้ไม่ได้ พวกรถถังโซเวียตเอ้ย ไอ้พวกรถถังโซเวียต จัดการมันเพื่อน จัดการมันพวกเพื่อนเพื่อน ไม่ไหวแล้ว ช่วยกันหน่อยดิ เราช่วยนายแล้ว นายพยายาม เลยเพื่อน ดีมากเพื่อน แล้วก็ยึดต่อไปนะ เฮ้ยเรามีภารกิจโคตรอุ้ยภารกิจอย่างแจ่ม
เล่นต่ออีกแล้ว เนาะ
โอเครถถังตอนนี้รถถัง A20 จากโซเวียตเปล่าวะหรือญี่ปุ่นวะเออน่าจะญี่ปุ่นอ่ะ อันนี้ประเทศอะไรวะอเมริกาเหรอ
เยอรมัน
ไม่ใช่ โอ้มันมีอิตาลีอ่ะเสียดาย
โอ้ไม่ถามพิซซ่า
มันต้องมีรถถังอิตาลีด้วย
มีกระดูกหรือบอกเบียร์ บอกพิซซ่า
รถถังอิตาลี ชาวอิตาลีอ่ะรถถังอิตาลีมันก็มีรถถังนะ แต่มันเป็นคล้ายๆของเยอรมันไง
ภาษาอยู่
โอ้
ภาษา
มันกันนะพี่น้อง
พูดได้หาแท่งโอ้
เอ้ยชนะแล้ว เย
เล่นต่อแล้ว
้ จะคุยกับกูตอนนี้กูแค่เกมอยู่
โอเค โอ้ยหาโอ้ไม่เจอ
นี่ไง รับกล่อง
อืม
รับเลย ลองเล่นทีมดิ โอเคครับ ก็ ในวันนี้ครับ จะ จบเพียงเท่านี้ก่อนกันนะ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยเนาะ กดแชร์ กดติดตาม
อืม ไม่อยู่
แล้วก็เพื่อ กำลังใจให้ เพราะว่า ผม จากโซเวียตแล้วอีกคันหนึ่ง รถถัง A20 เฮ้ย KV1 อยากได้มากเลยอะ ก่อนที่จะจากไปครับพี่น้อง ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราอัปเกรดรถถังอเมริกันจะเป็นยังไงเนาะ
สองบวก
อุ้ยรถถังใช้ได้นะเนี่ย เฮ้ยซื้อเรสสองได้อย่างนี้แหละ รับทราบ ได้เหรอ What
ใช่ไหม
ทางอเมริกาที่กูสั่งซื้อไหม เอาดาวเหรอ หลอกเปล่าวะ ไป
เป็นโรคสูง
จบคลิปแล้วกันนะ บ๊ายบายกันนะครับพี่น้องบาย